โรงพยาบาลค่ายกฤษณ์สีวราขอนำเสนอการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ AED
การทำ CPR หรือการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องรู้ เพื่อช่วยผู้ป่วยกรณีฉุกเฉิน วันนี้ดิฉันจะมาสอนการทำ CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ หรือเครื่อง AED ค่ะ วิธีการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ หรือเครื่อง AED ขั้นตอนที่ 1 ทำการเปิดเครื่อง
โทรศัพท์ 1669 แจ้งหน่วยกู้ชีพ
ขั้นตอนที่ 2 ทำการเสียบปลั๊กต่อกับเครื่อง
แปะแผ่นอิเล็กโทรดทีละแผ่นที่หน้าอกเปลือยของผู้ป่วย
ขั้นตอนที่ 3 ทำการติดแผ่นอิเล็กโทรดเข้ากับตัวผู้ป่วย
แปะแผ่นอิเล็กโทรดทีละแผ่นที่หน้าอกเปลือยของผู้ป่วย แปะแผ่นอิเล็กโทรดทีละแผ่น
หลังจากนั้น ให้ทำตามเครื่องบอกทุกขั้นตอนค่ะ
ที่หน้าอกเปลือยของผู้ป่วย
ขั้นตอนที่ 1 ทำการประเมินสถานการณ์ สถานการณ์ปลอดภัย ขั้นตอนที่ 2 ปลุกเรียกผู้ป่วยโดยการตบบ่าสองข้าง
คุณคุณคุณ คุณคุณคุณ
ขั้นตอนที่ 3 ขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนเป็นลมหมดสติ ช่วยโทรเรียก 1669 พร้อมนำเครื่อง AED มาด้วยค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 ทำการประเมินผู้ป่วยโดยการคลำชีพจรที่คอ 10 วินาที
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ขั้นตอนที่ 5 ทำการ CPR โดยการใช้สันมือข้างที่ถนัดลงก่อนตามด้วยข้างที่ไม่ถนัด กดหน้าอกอัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที ความลึกอยู่ที่ 5-6 เซน หรือ 2-2.4 นิ้ว กดหน้าอก 30 ครั้ง ช่วยหายใจ 2 ครั้ง กรณีที่เครื่อง AED มาถึง 1. ทำการเปิดเครื่อง
โทรศัพท์ 1669 แจ้งหน่วยกู้ชีพ
2. ทำการเสียบปลั๊กเข้ากับตัวเครื่อง
แปะแผ่นอิเล็กโทรดทีละแผ่นที่หน้าอกเปลือยของผู้ป่วย
3. แปะแผ่นอิเล็กโทรดตามรูป
แปะ แผ่นอิเล็กโทรดทีละแผ่นที่หน้าอกเปลือยของผู้ป่วย แปะแผ่นอิเล็กโทรดทีละแผ่นที่หน้าอกเปลือยของผู้ป่วย แปะแผ่นอิเล็กโทรดทีละแผ่นที่หน้าอกเปลือยของผู้ป่วย
กรณีเครื่องให้ทำการช็อก ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย กดปุ่มช็อก หลังจากนั้นให้ทำตามเครื่องบอกทุกขั้นตอน ระหว่างที่รอบุคลากรทางการแพทย์มา
โรงพยาบาลค่ายกฤษณ์สีวรา ตั้งสง่ามองเด่นเป็นศักดิ์ศรี